ผมเคยพูดถึงคำว่า like ไปแล้วสอง part นะฮะ ผมเคยบอกแล้วว่าจะมีทั้งหมดสาม part ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาปิดมาจบ part สามของการใช้คำว่าที่มีความหมายหรือใช้แทนคำว่า like ได้นะฮะ ทั้งที่เป็นคำคำเดียวหรือเป็นประโยคเป็นวลีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับว่ามีอะไรอีกนอกเหนือจากที่เคยพูดมาแล้ว part สอง part คำที่ยังสามารถใช้แทนคำว่า like ได้อีกนะฮะ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินมามากที่สุดแล้วล่ะ ก็คือว่า enjoy enjoy นะฮะ มีมีความหมายเท่ากับ like ได้ด้วยนะฮะ ปกติมันก็หมายถึงสนุกสนานกับอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม enjoy พอเป็นเป็นกริยาก็เท่ากับชอบได้เหมือนกันนะฮะ enjoy นี่มักจะตามด้วยนามหรือ verb ing อ่าตัวอย่างสักข้อหนึ่งแล้วกันนะ Majority of night people enjoy drinking alcohol. Majority of night people enjoy drinking alcohol นะฮะคนกลางคืนโดยส่วนมากก็จะชอบดื่มเครื่องดื่มมึนเมาแอลกอฮอล์ก็ว่าไปนะนี่คือคำว่า enjoy นะ enjoy drinking อะไรเงี้ยนะเติมเติม verb ing ไปข้างหลัง enjoy the beer ก็ได้ตามในนามเฉยๆก็ได้นะฮะอันต่อไปอันนี้เอา verb to be มาเชื่อมก่อนนะแล้วมักจะหมายถึงว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราชอบนะก็คือการใช้โครงสร้าง verb to be ใครบางคนนะใครบางคนก็คือ someone apostrophe s เป็นตัวเชื่อมแปลว่าของนะฮะแล้วก็ taste ที่แปลว่ารสชาติอะ taste อันนี้แปลว่าความชอบ be someone's taste นะอย่างสมมุติคนบางคนเขามีความชอบของเขาแบบนั้นใช่ไหม Fishing is John's taste. Fishing is John's taste. ประโยคนี้จะแปลได้เท่ากับ John likes fishing ก็คือการตกปลาเนี่ยเป็นสิ่งที่จอห์นชอบ หรือว่าเท่ากับจอห์นชอบตกปลานั่นเองนะฮะเวลาแต่งประโยคก็จะเอาสิ่งที่ชอบขึ้นก่อน Fishing is John's taste อย่างนี้นะฮะ Football is my taste อย่างเงี้ยอ่าก็ว่าไปโอเคอันต่อไป verb to be บวกคำว่า passionate แล้วก็เอา about มาเชื่อม แล้วก็เอาสิ่งที่ชอบมาไว้ อันนี้นะฮะ จะต้องเอาประธานขึ้นก่อน I am passionate about แล้วก็บางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างนะ โอเค สมมุติว่าประธานเป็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 น she แล้วกัน She is passionate about ballet. อืม She is passionate about ballet. ก็คือเธอนะมีความชอบเกี่ยวกับเรื่องของการเต้นบัลเล่ต์ She is passionate about ballet นะครับเห็นไหมก็ไม่ยากอะไรโครงสร้างประมาณนี้ คือเท่ากับ she likes ballet นั่นเอง แต่พูดมันยาวหน่อย อันต่อไป อันนี้จะฟังตลกตลกหน่อย เพราะว่ามันมันมีคำว่าขุดขุดอะขุดดินอะ D I G dig dig เนี่ยนะฮะ สามารถพูดได้ว่า I am digging ฉันกำลังชอบใครบางอย่าง I'm digging Sarah ผมกำลังชอบซาร่า I'm digging Sarah นะผมชอบซาร่าอยู่ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่าโอเค อันต่อไปใช้คำว่า have got have got แล้วบวกคำว่า soft spot for something. I have got a soft spot of um, opera อย่างนี้ I have got a soft spot of opera ฉันชื่นชอบในเพลงดนตรีโอเปร่าฟังทันไหมฮะ I have got a soft spot of opera อ่ะ for opera ไม่ใช่ of for opera เอา for เชื่อมข้างหลังนะฮะอย่างนี้ได้นะฮะถ้ามาทำ he she ใช้ has got นะ He has got a soft spot for ชอบอะไรดีอะ scuba diving การดำน้ำ He's got a soft spot for scuba diving เขามีความชื่นชอบในการดำน้ำอ่าอย่างนี้ก็ได้คำต่อไป ประโยคต่อไปนะ can't get enough of something คือ can't get enough of something หมายว่าโหชอบเท่าไหร่ก็ไม่พอชอบเหลือเกินอะไรเงี้ยนะฮะอ๋อ since the first time I have seen her, I can't get enough of that lady นะฮะ Since the first time I have seen that that that, that woman, that that lady ก็ได้ I can't get enough of her อย่างนี้นะฮะ ก็ว่าไปตั้งแต่เห็นผู้หญิงนั้นครั้งแรกผมก็ชอบเธอมากๆชอบชอบมาตลอดเลยนะ can't get enough can't get enough ก็ใช้กับสิ่งของได้นะจริงๆก็ส่วนใหญ่เป็นใช้กับสิ่งของมากกว่า I can't get enough of it นะฮะ I can't get enough of uh, my um, my I can't get enough of uh, this movie อ่าฉันชอบหนังเรื่องนี้มากเลยอย่างเงี้ย I can't get enough of this movie อ่า I can't get enough of this novel ชอบนิยายเรื่องนี้มาก novel ก็ว่าไปอ่าอันต่อไปอันนี้จะมีความหมายเหมือนกับว่า คือตอนแรกอาจจะไม่ชอบ แต่ชักเริ่มจะชอบแล้ว จริงๆผมยอมรับว่าคำนี้ผมเหมือนผมทำไปแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้ว ผมขอทำซ้ำอีกทีแล้วกันนะ คือคำว่า have บวก grown to like นะ have grown to like คือเริ่มชอบมากขึ้นน่ะ เหมือนจะเคยทำไปในคอนเทนต์อะไรทุกอย่างแต่ผมหาไม่เจอ ผมเช็คดูแล้วมันเหมือนกับว่าอยู่ไหนไม่รู้ ก็ขอทำซ้ำอีกทีก็ได้ไม่เป็นไร ฟังซ้ำไปนะเป็นประโยชน์ดีเหมือนกันนะฮะเขาเนี่ยชักจะเริ่มชอบสิ่งนี้แล้วจากตอนแรกไม่ชอบเงี้ยตอนแรกไม่ไม่ไม่รู้จักเงี้ยพอเรียนรู้แล้วเกือบชอบขึ้นมา รู้สึกคุ้นๆอยู่นะฮะประโยคเหมือนประมาณแบบ He has grown to like uh, snooker อืมเงี้ย He has grown to like snooker เขาชักจะเริ่มเริ่มชอบกีฬาสนุกเกอร์แล้วจากที่ตอนแรกๆไม่รู้จักมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ใช้คำว่า have grown to like something นะฮะอันต่อไป อันนี้มีความหมายทำนองเหมือนแบบชอบในลักษณะเป็นแบบหลงไหลคลั่งไคล้เหมือนกัน ใช้ verb to be บวก fascinated แล้วก็ by คำว่า fascinate เนี่ยมันแปลว่าทำให้หลงไหลทำให้หลงมนต์เสน่ห์อะไรอย่าง พอใช้เป็นรูปถูกกระทำก็ be fascinated by นะ โอเคอืมสมมุติบอกว่า he has he is fascinated by his new wife นะ He is fascinated by his new wife เขาหลงภรรยาใหม่เขามากเลยอย่างเงี้ย He is fascinated by his new wife นะนี่ก็ใช้ได้ถูกคือหลงไหลไง has been has been ก็ได้ถ้าเป็นรูป perfect นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน He has been fascinated by his new wife ถ้าปัจจุบันก็ he is เฉยๆ He is fascinated by his new wife ย้ำหลายรอบเลยประโยคนี้ <laughs> นะครับ เอาละก็เดี๋ยวขอแถมอันสุดท้ายแล้วกัน คือคำนี้มันมีความหมายแปลว่าโปรดปรานที่ชอบเป็นพิเศษ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยจะได้ยินคือคำว่า favorite favorite นะฮะคำว่า favorite เนี่ยมันมีวิธีการใช้ยังไง มันสามารถเอาไปวางไว้หน้านาม เพื่อให้บอกว่านามนั้นเป็นสิ่งที่คุณโปรดปรานนะฮะ สามารถพูดได้สองแบบในประโยคเดียวกันนะฮะ สมมติถ้าคุณพูดว่าทุเรียนเป็นทุเรียนเป็นผลไม้ที่ผมโปรดปรานเนี่ยพูดได้สองแบบก็คือว่า durian is my favorite fruit อ่าหรือจะพูดว่า my favorite fruit is durian พูดกลับกันความหมายเท่ากันฮะแล้วแต่จะใช้อืมถ้าเป็นสีก็ um, blue is my favorite color. My favorite color is blue เห็นไหมกลับไปกลับมาอย่างนี้ความหมายได้เท่ากัน favorite เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะถามอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่โปรดปรานเขามักจะใช้ favorite. What is your favorite sport? อ่า My favorite sport is boxing อย่างนี้ My favorite sport is football อย่างนี้เห็นไหม favorite จะวางไว้หน้าคำนามเป็นส่วนใหญ่อืมอย่างนี้นะฮะ โอ้ เป็นคลิปที่ยาวมากนะฮะ แต่คิดว่าน่ามีมีประโยชน์เยอะอัดแน่นในเนื้อหา นั้นก็โอเคจบละ หมดแล้วฮะคำว่า like เอาให้จบๆไปนะครับเพราะมันมีค้างคาอยู่นั้นก็ขอบคุณมากที่ชมนะฮะ ขอว่าก็มีประโยชน์ก็แชร์ไปแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามด้วย รีบพูดพูดผิดพูดถูก <laughs> โอเคครับ Thank you very much for watching. Bye bye.